เออถึงแล้ว เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงแอบส่องนะครับผมเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟเกาหลีก็ได้ปล่อย Notepad อัปเดตรอบหน้ามาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมกับ แผนงานในอนาคตด้วยนะครับ จากผู้กำกับโรบินนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าทั้งแผนงานทั้งอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง แต่อัปเดตหน้าอาจจะปล่อยมานิดนึงนะครับ ต้องรออีกประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะครับผมถึงจะปล่อยมาหมดนะครับผมแต่ว่าเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟเกาหลีนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลอ่านอัปเดตนะครับผมสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็คือจะเป็น patch ต่อจาก อ่าตัวละครของสายลับเจนะครับผมอ่าก็จะมีตัวอะไรมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ patch หน้านะครับของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ต่อจากน้องเจนะครับผมก็จะมีตัวละครใหม่มานะครับ คือจะเพิ่มฮีโร่ใหม่เข้ามาอ่าลิตเติ้ลบารอนนะครับผมเดซี่นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ฮีโร่ที่สามารถวิวัฒนาการเป็น หก ดาวได้พร้อมกับอาวุธนะครับผมก็จะมีในส่วนของกราเบียลนะครับผมแล้วก็อาวุธของน้องนะครับผมแมกเนตแคสนะครับผมแล้วก็คาร่านะครับผมคาร่านะครับแล้วก็อาวุธของคาร่านะครับก็คือมือของไพมอนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัวธาตุแสงกับตัวธาตุไฟนะครับบอกเลยว่ารูปที่เขา spoil มามันหลอกดาวนะครับยังไม่มานะครับผม แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของอ่าซีซั่นสามนะครับผมของเททิสฮีโร่นะครับผมอาณาจักรเอเดล่านะครับก็คือจะเป็นบทของน้องคนนี้นั่นเองนะครับจะเป็นบทของน้องอ่าเดซี่นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าเททิสฮีโร่นะครับอัปเดตรอบนี้นะครับผมจากข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยเขาบอกว่า รางวัลจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่าจะมีการเพิ่มอ่าเหมือนกับ perk ใหม่อะไรใหม่เข้าไปนะครับผมจะมีสิ่งประดิษฐ์นะครับตามฤดูกาลเพิ่มเข้ามานะครับที่มีอยู่แล้วจะถูกเก็บถาวรและไม่สามารถใช้งานได้นะครับก็คือเหมือนกับรีใหม่นั่นเองนะครับผมบันทึกชั้นที่ไม่สิ้นสุดก็คือปกติเราจะอยู่ชั้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีการบันทึกชั้นที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็คือหมายความว่าน่าจะ ขึ้นเรื่อยๆอ่ะแพ้เมื่อไหร่ก็หยุดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่าแล้วก็ระดับยุทธวิธีนะครับของเททิสและคะแนนนะครับผมที่จะปรับเปลี่ยนนะครับผมในส่วนของไอดาร่านะครับส่วนที่สองจะถูก reset นะครับคือเหรียญทั้งหมดที่เราเก็บได้ในเททีโร่เนี่ยจะ reset นะครับถ้าเกิดถึงวันที่อัปเดตแล้วเราไม่ได้ใช้นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปแลกสมุดแลกอะไรให้มันครบๆนะครับถ้าเกิดคุณแลกไม่ครบนะครับ เหรียญเททิโร่นะครับจะเปลี่ยนเป็นทองนะครับผมเหรียญละ เหรียญเททิโร่หนึ่งเหรียญเท่ากับสิบเหรียญนะครับผมสิบเหรียญทองหรือเปล่าอันนี้คือน่าจะ มันบอกไม่งงมันบอกงงกัน <laughs> มันบอกว่า เหรียญประจำฤดูกาลที่คุณมีอยู่ถูกเปลี่ยนเป็นทองเหรียญละสิบเหรียญนะครับผมหนึ่งเหรียญเทที่ฮีโร่เท่ากับสิบเหรียญทองอะไรอย่างงี้ป่ะ งั้นก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เออไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วก็เขาวงกตฮีโร่นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแต่ว่าจะเข้าได้เฉพาะฮีโร่บางคนเท่านั้น อ่าผมมองว่าน่าจะเป็นตัวหกดาวอะที่เข้าได้นะ ประมาณนี้นะครับผม อืม แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับผมในส่วนของ อ่ากองบัญชาการ Guardian นะครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถพัฒนาฮีโร่ตามบทบาทได้คุณสามารถเพิ่มเลเวลนะครับผมกองบัญชาการ Guardian ของคุณได้โดยใช้คะแนนที่สำนักงานใหญ่ของ Guardian นะครับผมแล้วก็ปลดล็อกอ่า ได้โดยไปถึงเลเวลสามร้อยอ่าปกติตอนนี้เราเลเวลสามอ่าเลเวลสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยวะ จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับผมตอนนี้เราเลเวลสามร้อยหรือว่าเลเวลสองร้อยห้าสิบ เออไม่แน่ใจเออช่างมันก่อนครับผมกิจกรรมนะครับกิจกรรมเข้าร่วมการเติบโตของศิษย์ คืนความสุขของครูนะครับ กิจกรรมเข้าร่วมพิเศษนะครับอันนี้คือไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับปกติถ้าเกิดเป็น Guardian ใหม่กลับมามันจะไม่ใช่อย่างนี้ไง อืมกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดนู่นนี่นั่นเออปล่อยไปก่อนนะครับกิจกรรมรับสินค้า รับสินค้าฮีโร่อุปกรณ์ใหม่กำลังดำเนินการอยู่กิจกรรมรับสินค้าน่าจะเป็นตัวละครใหม่นะ อ่าบิงโกมาใหม่บุกกิวเลตนู่นนี่นั่นนะครับ Guardian Pass โอเคอันนี้คือหมดแล้วนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับอันนี้คืออัปเดตปล่อยมานิดนึงนะครับต้องรออีกประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับถึงจะ มาแบบเต็มๆนะครับแต่ว่าตอนนี้คือจดหมายของผู้กำกับโรบินเนี่ยมาแล้วนะครับผมจดหมายฉบับที่สิบสองของผู้กำกับโรบิน นะครับผมเขาก็จะบอกว่าใน อนาคตนะครับเราจะทำอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับในอนาคตนะครับในส่วนของ ทีโร่นะครับผมซีซั่นสามก็ จะมีในส่วนของพวกเนี้ยเพิ่มเข้ามาก็คือศัตรูนั่นเองนะครับที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ map นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ map <laughs> map ก็ดูหม่นๆหน่อยนะอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของเขาวงกตใหม่นะที่เปิดให้เฉพาะฮีโร่บางคนเท่านั้นก็เนี่ยครับหน้าตาผมบอกแล้วว่าน่าจะเป็นแบบ วงกตเฉพาะเฉพาะตัวหกดาวอ่ะเออมั้งนะอันนี้คือไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวรอมันมาก่อน นะครับผมแล้วก็เพิ่มทักษะนะครับผมของ Guardian นะครับอ่าก็คือต้องมีกองบัญชาการเลเวลสามร้อยมั้งอันนี้คือน่าจะนะครับ อืม โอเค นั่นเดี๋ยวรอมันมาก่อนนะครับเราค่อยว่ากันละกันนะครับอันนี้ ปล่อยไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวหกดาวที่จะมาในอนาคตนะครับในส่วนของ นี่เลยคาร่านะครับผมเป็นตัวหกดาวนะครับที่กำลังจะมานะครับประมาณนี้ น้องรู้สึกจะ ตาใสขึ้นเยอะนะ <laughs> อ่าโอเคตัวต่อไปก็จะเป็นกราเบียนนะครับผมอ่ากราเบียนขอรูปชัดๆหน่อยโอ้ชัดเกิน ครับอ่านี่ประมาณนี้เลย ครับก็ ดูทรงเป็นเทวทูตขึ้นเยอะเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ากาเบรียนนะครับ อ่ะไป และนี่คือสิ่งที่อ่าผู้กำกับโรบินเขาได้ปล่อยออกมานะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับหมดแล้วนะครับ ก็คือแผนงานในอนาคตนะครับผมก็คือกาเบรียนกับ คาร่านะครับที่จะทำใน patch หน้านะครับแล้วก็เขาวงกตฮีโร่เฉพาะนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเททิฮิโร่ซีซั่นสาม ครับผมที่กำลังจะมานะครับในส่วนของเททิฮิโร่นะครับตัวละครใหม่นะน้องเดซี่ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับผมอ่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันบอกเป็นบารอนอ่าลิตเติ้ลบารอนนะเดซี่น่าจะเป็นตัวนี้แหละเพราะว่า คิดได้อย่างเดียวครับ คิด <laughs> ได้อย่างเดียวนะครับที่เขาจะอัปเดตมานะครับอาณาจักร อาเดล่านะครับอันนี้เลยในซีซั่นสามนะครับก็น่าจะมีตัวละครมาใหม่สองตัวนะตอนแรกน่าจะเป็นอ่าเดซี่อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นอันเนี้ย อ่ะ ก็ประมาณเหมือนซีซั่นสองอ่ะซีซั่นสองมันมีใครบ้างนะ มีน้องเอลใช่ป่ะอ่าน้องเอลตัวหนึ่งแล้วก็ อ่า น้องน้องล่มไร้ธาตุอ่ะผมลืมชื่อมันว่ะ เออไม่ค่อยได้ใช้อ่ะลืมชื่ออันนั้นแหละน่าจะประมาณอย่างนั้นอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวโกงป่ะ <laughs> หน้าตาเหมือนตัวโกงเลยน่าจะเป็นนายพลอะไรสักอย่างนะหน้าตาตัวโกงอันนี้ อ่าเป็นบารอนนะครับเจ้าหญิงของอาณาจักรเอเดล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ ที่เขาสรุปเนื้อเรื่องมาไม่ใช่ที่เขาปล่อยอัปเดตมานะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าน้องเดซี่แล้วก็ตัวละครหกดาวนะครับผมกาเบียนกับ คาร่านะครับผมประมาณนี้แล้วก็วงกตใหม่เฉพาะ ฮีโร่เท่านั้นนะครับผมที่เขาอัปเดตมานะครับก็ประมาณนี้แหละนะที่ อัปเดตมาไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เอามาให้ผู้ชมดูนะครับว่ามันมีอะไร <laughs> จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่นี้เองนะครับผม โอ้ยผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะคิดถึงกันนะครับเอาคลิปมาหน่อยสักนิดนึงก็ยังดีอีก สองสาม วันแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับว่า อัปเดตเต็มๆมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้างนะไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ